สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการ Fishing แคมป์ style ผู้กองเนาะครับเนาะ มื้อนี้ครับ ผู้กองได้มีโอกาสนะครับ มาภารกิจอยู่แถวอำเภอภูเวียงนะครับ จังหวัดขอนแก่น ก็เลยพาพี่น้องของ FC ของผู้กองนะครับ ได้มาแวะเวียนมาชมบรรยากาศนะ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ของอำเภอภูเวียงนะครับ ผาชมตะวันเนาะ ก็เดินทางมาถึงแล้วครับนะ เดี๋ยวผู้กองจะพาไปเบิ่งบรรยากาศเบิ่งวิวนะครับเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ ง่ายๆนะครับ อยากนำเสนอนะ ผมมาเห็นแล้ว โอ้โห บรรยากาศดีแฮง ไปติดตามเลยครับ นี่ครับผม พอเดินลงมาแล้วนะครับ โอ้โห จุดชมวิว ก็ดูนะครับ แล้วก็ห้องน้ำห้องท่านะครับ สะอาดสะอ้านเนาะ มีไว้บริการนะครับ ครบครัน อันนี้ก็เป็นร้านค้าชุมชนนะครับ ของเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนาะ แล้วก็ร้านกาแฟนะครับ นะครับ พาไปเบิ่งสินค้าเนาะ สินค้า แล้วก็ร้านกาแฟด้วยครับพี่น้อง พี่ๆบริการดีมากเลยครับ กำลังชงกาแฟอยู่นะครับ ไป สิพาไปเบิ่งวิวต่อ มื้อนี้มากับจ่าอุ้มคนเดิมครับผม บ้านเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นพามาเนาะ จ่านนท์คือเก่าครับผม
ดีครับ
พบกันดูช่วงนี้ เดี๋ยวผมพาเบิ่งบรรยากาศครับ จุดชมวิวของเพิ่นนะ โอ้โห เอาเป็นว่าผู้ใดมานี่คุ้มค่าแท้พี่น้อง เบิ่งติล่ะครับ โอ้ย ในประเทศไทยบ่คิดว่าจะมีจุดชมวิวแบบบรรยากาศแบบนี้นะครับ โอ้โห หลักล้านอีหลีครับ บรรยากาศหลักล้าน อยากให้พี่น้อง
ทะเลหมอก
เดินทางมาเที่ยวนะครับ ช่วงหน้าหนาวก็คือสิมีหมอกหลายเนาะ
นี่ทะเลเป็นทะเลหมอกเลย
เขาเรียกผาชมตะวันนะครับ อยู่ในพื้นที่อำเภอศรี อิหยังนี่ ภูเวียง จังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้อง นู่นโซนนู้นที่มองเห็นอยู่ขาวๆนั่นคือเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ จังหวัดขอนแก่นเด้อ อำเภอน้ำพองพี่น้อง อยู่ไกลๆนู้นนะครับ นู่น โอ้ คุ้มค่าครับทริปนี้ แล้วก็จะมีเส้นทางทางธรรมชาตินะครับ ให้เดินไปชมวิว อยู่ปลายนู่นเนาะ โอ้ สร้างมีสิ่งมหัศจรรย์แบบนี้นะครับ อยู่ในเมืองไทยอยู่นะครับ ก็ขออนุญาต FC นะครับ ผู้ใดว่างๆ ก็แวะเวียนมาเนาะ ก็มีร้านค้าชุมชน มีร้านกาแฟให้บริการนะครับ วิว เบิ่งนะครับ ช่วงหน้าหนาวนี่ก็สิเป็นทะเลหมอกแล้วครับ อยู่นี่ ก็มีจุดแคมปิ้ง จุดบริการกางเต็นท์นะครับ ไว้ให้เนาะ โอ้ ครับผม ให้เบิ่งวิวบรรยากาศนะครับ ด้านหลังของผู้กองเนาะ 360 องศา หุ่น เอ้ย พี่น้อง ผู้ใดไว้ว่างๆ แวะเวียนมานะครับ มีโอกาสนะครับ แนะนำให้มาเที่ยว ผาชมตะวัน อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่นเนาะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตแนะนำสั้นๆ เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าผู้กองสิหาบรรยากาศดีๆ หรือสถานที่ที่แบบมันสวยงามนะครับ มาฝากพี่น้องอีกเด้อ ตามสไตล์ผู้กองอีกเช่นเคยครับ ก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ Subscribe ให้ผู้กองด้วยเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ